สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักบอนอีกตัวนึงนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากนะคะเขาเรียกว่าหนุมานจองถนนนะคะต้นนี้นะ ลักษณะใบเขาจะออกสีแดงเลยนะคะ แดงอมชมพูเลย นะคะ เส้นใบจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะคะ
สวยดีนะตะเข็บ
หนุมานจองถนนนะคะ
ตะเข็บและสวย
ตัวนี้นะ ขอบใบเป็นสีเขียวเลย พาเพื่อนๆมาชมนะคะนี่ก็เหมือนกันเพิ่งยุบไปยุบไปแล้วเพิ่งออกใหม่นะคะ หนุมานนี่ก็ จะมีอยู่หลายชื่อด้วยกันนะคะแต่วันนี้จะพามารู้จัก หนุมานจองถนนนะคะเพื่อนๆลองดู มีหนุมานจองถนนหนุมานเข้าเฝ้าเนี่ยมาดูหนุมานจองถนนต้นใบนี้นะคะ
โอ้นี่ต้องหนอน
ลักษณะอย่างนี้เลยสวย
อือหือหนอนกิน
นี่คือจองถนนนะคะเพื่อนๆ บางทีพี่กันตรีได้มาก็จำชื่อไม่ได้เนาะ เราต้องอัดคลิปไว้นะคะเพื่อให้รู้ว่าบอนเราชื่ออะไร เส้นใบเขาอย่างนี้เป็นระเบียบมากเลยนะคะสีขาวเนาะ นี่ออกดอกละ ก้านจะเป็นสีก้านบัวนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ก้านเป็นสีก้านบัวแล้วก็ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินร่วนนะคะผสมกับ ใบมะขามผสมกับใบสำชานะคะ หรือใครมี ขี้มูลไส้เดือนนะคะก็ผสมลงไปนิดหน่อยเนาะเราอย่าใช้มากนะคะ อย่าใช้มากแล้วใช้มากเดี๋ยวบอนเราก็จะยุบนะ เพราะว่าบอนเนี่ยเป็นเป็นเป็นพืชที่ เป็นเป็นไม้ที่ดูแลยากเหมือนกันเนาะบางทีเขาไม่ถูกใจเขายุบทั้งกอเลย ยุบไปหมดทั้งกอเลยก็มีนะเพื่อนๆเนาะแต่เวลาเรา ใส่อะไรแล้วถ้าเขาไม่ถูกใจนะเขายุบไปหมดเลย แต่ยุบไปแล้วเขาก็ไม่ไปไหนเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่อีกนะคะ นะวันนี้ก็จะพามาชมหนุมานจองถนนนะคะเนาะ มาดูด้านหลังใบด้านหลังใบเป็นอย่างนี้นะคะ หนุมานจองถนนนะคะเพื่อนๆมีอยู่ต้นเดียว มีต้นเดียวนะคะหนุมานจองถนน ถ้าใครมีอะไรนะคะก็ อ่า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของพี่กันตรีนะคะ เนาะวันนี้เราก็จะมามาชมบอนสี อีกตัวนึงซึ่งตัวนี้บอนสีก็ก็จะ ราคาก็จะเบาๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ ราคาเบาแล้วถ้าใครอยาก จะหานะคะอยากจะมีไว้เชยชมก็ หาซื้อได้นะคะเพื่อนๆราคาก็ เบาๆแล้วตอนนี้นะคะราคาไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ชื่อหนุมานจองถนนนะคะเพื่อนๆยังไม่แตกกอนะคะมีอยู่ต้นเดียว ต้นเดียวก็สวยงามนะคะเพื่อนๆน้องเพิ่งยุบไปแล้วก็เพิ่งแตกใหม่มานะคะ สวยนะคะ บอนเราแต่ละชนิดแต่ละสีก็สวยไปคนละแบบนะคะ หนุมานจองถนนนะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของน้องมี คนละตัวคนละแบบนะคะจะไม่ซ้ำแบบใครจะสวยงาม หนุมานจองถนน
เหลาอย่างตรงนู้นน่ะสวยเลยเนี่ยต้น สวยมาก ใบนี่เยิ้มเลย ที่เนี่ยเนี่ยแยกหน่อปลูกแล้วตอนนี้เอา หัวฝังไว้ไม่ให้ขึ้น แยก